ค่ะน้องๆแต่ละคนแนะนำตัวก่อนเลย
สวัสดีค่ะ
ครับ
ริวก่อนเลย
สวัสดีครับผมริว ภักดิ์ภูมิ จิตต์พิสุทธิ์สิริครับ
สวัสดีค่ะแซมมี่ ซาแมนท่า เมลานี่ โค้ทส์ค่ะ
ค่ะพายอาร์ พัณณิน ชาญมนูญค่ะ
วันนี้มาบวงสรวง เป็นโปรเจกต์ Seven Project ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ของเรานี่มาเป็นอะไรใน Seven Project บ้างคะ
เป็นหนึ่งเรื่องในเจ็ดเรื่องค่ะ
ครับผม
เรื่อง
เป็น
เป็นยังไงเรื่องของเรา
คือ
อ๋อ
มันจะเป็นหนึ่งในเจ็ดเรื่องที่ สร้างมาจากเพลง ของแต่ละคนคือในแต่ละเรื่องอะครับจะมีเพลงประกอบของมันคือเราก็จะ ในแต่ละเนื้อเรื่องอะก็จะเอามาจากตัวข้อความเนื้อเพลงนั้นความหมายของเพลงนั้น
ซึ่งเพลงของเรื่องเราก็คือแด่ความคิดถึง
ๆใช่
ก็จะออกแนวดราม่าหน่อยๆค่ะ
ครับผม
แสดงเป็นอะไรในเรื่องนี้
ไม่เอา
หรือว่าเป็นตัวเราเองหรือยังไง
โอ้โห
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
พายอาร์ค่ะก็รับบทเป็นใจดีในเรื่องก็จะเป็นนักศึกษาปีหนึ่งที่ซิ่วมาอยู่คณะนิเทศ
ค่ะก็รับบทเป็นพราวนะคะก็เป็นนักศึกษาเหมือนกันค่ะเป็นจริงๆพวกเราเป็นเพื่อนกัน
ครับ
ค่ะ
รับบทเป็นแท็กครับก็คือเป็นแฟนเก่าพลาว
เอ่อ
ที่เหลือเดี๋ยวให้ไปตามกันอีกทีหนึ่งดีกว่าว่าเป็นยังไง แล้วก็อยากบอกอีกนิดนึงคือแบบว่าผมมีโอกาสได้แบบว่ามีส่วนในการเขียนบทเรื่องนี้ด้วยก็คือเราตอนแรกที่ได้รับโจทย์มาเราอยากเปลี่ยนบุคลิกของพี่แซมมี่ซึ่งแต่ก่อนเราก็เห็นแบบเล่นแบบบท comedy ตลกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็อยากลองเปลี่ยนดูให้มันแบบว่าจากแบบเขาแบบตลกมาตลอดเนี้ยอยากลองเห็นเขานิ่งๆบ้าง
ดูหน้าพี่ยังดูหน้าพี่ยัง
แล้วเป็นไงบ้าง
คือรำคาญนั่นเองอยากให้เรานิ่ง
อยากให้นิ่งๆบ้างไม่ใช่แบบว่าให้รำคาญคือแบบว่าอยากเห็นในอีกมุมหนึงที่เป็นแซมมี่ได้อีกแบบหนึ่งอะไรอย่างนี้
เป็น feel แบบพวกเราแบบเปลี่ยน character อะค่ะ
นอกจากเราสามคนแล้วมีใครมาร่วมด้วยนะคะเรื่องของเรา
ในเรื่องของไม่ค่อยน้อยมาก
ในเรื่องของเรา
ๆอ๋อจะมี
มีเพื่อนนิดหน่อย
ใช่ในเส้นเรื่องของคนอื่นอาจจะมีแบบโยงกันนิดหน่อยแบบว่าอ่ะคนนี้เป็นเพื่อนคนนั้นในเนื้อเรื่อง
ใช
ในเจ็ดเนื้อเรื่อง
่
แต่ว่าหลักๆในตอนของเราก็จะเป็นเราสามคนเป็น main ซะส่วนใหญ่
ก็คือเป็นตัวดำเนินเรื่องไป
ใช่ค่ะ
ก็มีเพื่อนมีเอิร์ธ
อ่า
มีแบบสุดยอดอะไรประมาณนั้น
มีมาย่ามีมาย่า
ใช่แซมแซมมาอย่างตัวแพ็คเองในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนกับ สุดยอดซึ่งจะเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเส้นเรื่องทั้งหมด7เรื่องอะครับมันจะเชื่อมสัมพันธ์กันหมดเลยครับผม
ลิงก์กันหมด
ลิงก์กันหมดเลยใช่ครับ
แล้วอย่างแซมมี่อะคะเขาบอกเลยว่างานนี้เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนบุคลิกแล้วยังไงบ้างเตรียมพร้อมยังไงบ้าง
อันเนี้ยเครียดมากค่ะ
นั่งสมาธิก่อนหรือยังไง
ทำไม่เป็นด้วยค่ะทำสมาธิเนี่ยอยู่นิ่งไม่ได้นานนะคะก็อันเนี้ยเป็นเหมือนแบบว่าท้าทายหนูมากมากมากๆค่ะแบบก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุดพยายามแบบถามทุกๆคนว่าแบบทำตัวละครเนี้ยสามารถทำแบบนี้ได้ไหมเพราะถ้าเป็นตัวเราจริงๆเราไม่ทำแบบนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็
ไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้ด้วยไม่คิดจะทำด้วยอะไรเงี้ยแต่แบบโอเคก็ลองทำดูได้แบบได้ลองอะไรใหม่ๆแบบตื่นเต้นดีค่ะก็ฝากดูในเรื่องด้วยนะคะว่าได้หรือไม่ได้กับบทแบบนี้
แล้วเราคิดว่าพอมารับเป็นนิ่งๆแต่เรามีใครเป็นแบบเป็นแบบอย่าง ทั้ง
ว่าแล้ว
เอาจริงนะ <laughs> เอาจริงๆคือสลับกันเลยเหมือนแบบหนูก็จะถามว่าแบบถ้าตัวหนูอะเป็นน้องไพอาจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบน่าจะปรึกษาน้องประมาณนั้นนะคะ
ว่าแล้ว อ่าใช่ใช่
แล้วของพยาคะ
ของพายก็จากบทที่เคยเล่นมาจะเป็นเหมือนน่ารักน่ารักใสๆเรียบร้อยอันนี้ก็จะแบบ บอกว่าไงดีนะใช้คำว่าอะไรดี
หน้ามือเป็นหลัง
คือก็จะแบบออกแนวแก่นขึ้นห้าวขึ้นที่จะไม่เหมือนพายอาร์ปกติทั่วไป
ไม่ใช่แบบหวานๆอ่า
ใช่ครับผม
แล้วมีแบบมีร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ก็จะเป็นแซมมี่คนเดียวที่ร้องเพลง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ประมาณนั้น
เหมือนแต่ละเรื่องก็จะมีเพลงแต่ละเพลงอะค่ะจะมีคนร้องหนึ่งคน
แล้วคือเพลงนี้เรื่องนี้ก็คือจะเป็นเพลงของแซมมี่เลย
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วคือเปิดกล้องไปหรือยังหรือว่ามีแผนอะไรยังไงเมื่อไหร่บ้าง
อ๋อ
ก็มีเปิดกล้องไปถ่ายไปบ้างแล้วครับส่วนหนึ่งครับผม ระหว่างนี้
เรื่องอื่นบางทีก็ถ่ายใกล้ใกล้จบกันแล้วแต่ว่าเรื่องพวกเราได้แบบนิดนิดหน่อยหน่อยๆเพราะว่า
ใช่
location ด้วยความโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังถ่ายไม่ได้
ใช่ครับ
มีใครมีคำถามไหมคะ งั้นให้ฝากให้ทุกคนแบบว่ารอติดตามได้เลยค่ะ
ครับผมก็
เอาเลยไหม
ฝากให้ทุกคนติดตามนะครับ Seven Project ทั้งโปรเจกต์เลยครับมีแต่ละเรื่องมีแต่ละเรื่องก็หลากหลายอารมณ์หลากหลายความรู้สึกออกไปอยากให้ทุกคนได้ลองติดตามกันเรียกว่ามันเป็นสิ่งซีรีส์ที่เป็นรูปแบบใหม่ของวาบิด้วยที่แบบว่า เราจะเห็น character ของแต่ละคนที่แบบว่าแตกต่างกันออกไปอย่างเห็นแซมมี่ก็จะแตกต่างไปอีกแบบนึงอย่างพี่พายอาร์ก็จะเปลี่ยน character อีกแบบนึงก็อยากให้ทุกคนได้ลองติดตามกันครับรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ถ่ายรูปก่อน กล้องนี้ก่อนนะคะหนึ่งสอง นะคะ หนึ่งสอง